เฮ้ยมิติใหม่การลงแรงไอ้เหี้ย มึงสองตัวเลยเหรอ
First blood.
ขวานซิ่ง
Middle turret is under attack. Middle turret is under attack.
สติแม่งคูลดาวไว้ดีวะ
Middle turret is under attack.
ยังไม่เหมือนใน พี ซี เลย
You have slain an enemy.
ตายไป ดิ เยี่ยมคุ้ม นี่แหละกูได้วอลหมอกกูจะเทรดท่าโง่แค่ไหนก็ได้ เอาเลย
The Enchanted Ensemble and Mountain Dragon have spawned. Middle turret is under attack. Ally slain. Enemy killing spree.
ไม่ป่ามาวะเนี่ย
You have slain an enemy. Shut down.
หวดหวด
Enemy slain. You are on a killing spree. Shut down.
ตอนนี้แม่งกินหมูว่ะ โอ้ I don't care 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 <laughs> เว้ยแป๊บเดียวแม่งก็ตีมาแล้ว แม่งตีไวเกิน มันโดพีจัด อืม
Your team has stolen the dragon. Perfect. Ally slain. Enchanted Ensemble.
พูดโกงอย่างกับกลับบ่อมา เพื่อนแปดไหมล่ะเพื่อน I don't care I don't care
Has summoned the Enchanted Ensemble in the mid lane. Turret turret is under attack.
เฮ้ยไม่กลางมันยับขนาดนี้วะ ป้อมบนก่อน ไม่นะ
Enemy slain.
โอ้ no
Ally slain. Enemy turret destroyed. You are unstoppable.
เอาดิ
Enemy turret destroyed. You are dominating.
เฮ้ยตีสิบสองวิ โอ้โห กูเพิ่งเห็นมันใช้อันติครั้งแรกกับกูเนี่ย นี่เลยมันเจอไททานิก ไฮดรา
Enemy turret destroyed.
เดี๋ยวรอฮาร์สติลก่อน กูจะกลายเป็น God of the Year
Top turret is under attack.
กูเดินท่า กูเดินโง่ขนาดไหนแม่งกูก็ไม่ตายอ่ะ ดูดิแป๊บเดียวเลือดเต็มแล้ว
Ally slain. You have slain an enemy.
เฮียไม่สนใจกูเลย
Enemy slain.
ดูดูดูเลือดเด้งเลือดเด้ง เดี๋ยวกูกลับไปเอา Heartsteel ก่อนเดี๋ยวกูมา หัวใจเหล็กอะ รอแป๊บ เดี๋ยวรอหัวใจเหล็กก่อน
Ally slain.
มาแล้ว Heartsteel อันนี้มันควรออกอะไรดีวะ แม่งเล่นแต่ในคอม ไม่เคยเล่นแบบนี้ นี่ก็ได้มั้ง เฮ้ย ตื้อตื้อมาแล้ว โอ้ เฮีย ดูแล้วไม่ขึ้น
Ally slain.
Enemy killing spree. Middle turret is under attack. Turret lost.
กูบอกมึงเอามาไฟกันไม่ตายอ่ะไอ้เหี้ยมันอึดเกินไปละ
Enemy slain.
เอ อ เอ้า
Enemy rampage. You have slain an enemy.
บับ บับ บับ
Double kill.
บับ
You are on a killing spree.
บับ อืมจะหนีไปไหนอีรัก อีสบู่ ตายไปด
Triple kill.
ิ
Rampage. Shut down.
ออกแล้ว
Eight.
บอส อืม อืม เอเอนตีจะมาละแปดวิ มาดิ
Enemy slain.
เอาแรงนะแรงนะ
You are unstoppable.
เรียบร้อย
Enemy turret destroyed.
ไม่มีใครสนใจกูเลยวะเฮ้ย หรือเปล่า เดี๋ยวมี
Ally slain.
Oh no dude จะหนีไปไหนจ้า
You are dominating.
มง
Double kill. You are godlike.
เจอกูขี่กระโหลกให้ดิ
On my way.
เดี๋ยวกลับไปเอาของมันตังแม่งรวยเกินมันมีตังสี่พันหกอ่ะ มาแป๊บไอ้น้อง ออกนี้ดีกว่าเวิร์กกว่า เดี๋ยวรู้จะตีใครก่อนดีวะ
Enemy turret destroyed.
เฮ้ย
Perfect.
เฮ้ย
Slain.
เฮ้ยช่วยกูช่วยกูไอ้เหี้ย
Legendary.
ช่วยกูที
Danger.
ถอยก่อนทุกคน โอ้ย
Slain.
เฮ้ย ช่วยกูไอ้เหี้ยใครก็ได้ส่งใครก็ได้มาช่วยกูที
Legendary.
ส่งฮอนคูมาก็ได้ไอ้เหี้ยเออยิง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 กูแทงให้อตีสิบเอ็ดวิโบ ไอ้พวกเหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเน็ตเน็ตเน็ต
Enemy slain.
สวยเพื่อน อย่างนั้นแหละยิง มันเออเออ
Double kill. Triple kill.
สวยเอ้ยมันก็ยิงเป็นนี่หว่า
Rampage. Ace.
ไอ้เหี้ยกูแม่งโคตรอึดเลยวะเฮ้ยหรือมันแม่งเล่นไม่เป็นวะ ไม่รู้ I don't care ตีป้อม I don't care
Victory!
มันเรื่องสองกันปะ เฮ้ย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  ท่าอะไรวะเนี่ย What fuck is that bro มันคือท่าอะไร
First blood.
เฮ้ยเหี้ยลบหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีฝั่งมีเสียงเหรอ ไอ้เหี้ยกูตาย เฮ้ยโอ้อันติเมตมาว่ะดีว่ะ หิวเลือดเลยเด้ เฮ้ยถอกหายถอกหาย
Enemy missing.
มาดิ
Attack the enchanted ensemble.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราตีโม่ลุมกู ไอพวกเชี่ยนี่
Your team has slain the Enchanted Ensemble.
สวยเพื่อน จัดการมัน สวยเพื่อน
Rampage. The Enchanted Ensemble has been summoned in the mid lane.
เฮ้ยโอ้โหภาษีมันแพงขนาดนี้เลยเหรอ เงารถถังกูไปเลยนะเพื่อน
Destroyed.
ถังทั้งคันน่ะ อะไรลืมไปไวริสมันไม่สนเรื่องคลิปกันอยู่ละชิว เฮ้ยมันอันนี้ใส่กูเพื่อน
Dominating. Shut down.
เฮ้ยมีแครี่ยิงอยู่กูค้ำให้ยัน
Rampage.
แล้วกูซิ่งด้วยเองอ่ะ กามันนี่ตบตูด
Unstoppable. Enemy turret destroyed.
เฮ้ยประชากรเราน้อยกว่านะ เพื่อน
Your team has slain the dragon.
อย่างนั้นแหละบร สวย
Slain.
เฮ้ยฆ่ามัน ฆ่าอีกบ
Enemy slain.
นั่นแหละกูขอช่วยด้วยนะเออเฮ้ยเฮียกูไม่ได้ตั้งใจนะเพื่อน
Slain an enemy.
กูแค่อยากได้ กูแค่อยากได้ assist อะ เฮ้ยใจเย็นไหมโบ แค่อยากกลับบ้านไปออกหาสติลเพื่อนมึงพวกมึงใจเย็นนะ เอ้ย เอ้ย เออ เออ ขอเก็บ stack อาร์สติลด้วยเพื่อน นี่ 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 เฮ้ยมันเปิดแล้วเหรอ แล้วกูยืนด้วยตัวเองไม่ได้โมเย็ดแม่
Legendary.
กระทืบมัน
Triple kill.
อย่างนั้นแหละเพื่อนยิงกันไปเอ
Legendary.
อ
Unstoppable.
แล้วกูได้ช่วยหมดไง เพราะว่ามันตีแต่กูไงแล้วเพื่อนกูฆ่าพวกมันเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรอ่ะ ตัวฟ้าที่แดนดู จบเลยจะเอาเฮ้ยแล้วมึงไปยืนรับทำไมน่ะ จบเลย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  เยี่ยม
Victory!